พระสมเด็จ ด้านหลังจานยันวิเศษพร้อมตะกรุดปั๊มยันคู่ของวัดสายไหม หลวงพ่ออ๊อดได้ออกบูชาปี 2564 เราจะได้รับก็คือพระสมเด็จที่เลี่ยมเนี่ย พร้อมใช้เลย สามารถเอาไปขึ้นคอได้เลย เป็นกรอบและด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายมือของหลวงพ่ออ๊อดจานเป็นหมึกสีแดง สิ่งที่เราจะได้รับพิเศษมากๆสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัวตะกรุดปั๊ม ชื่อว่าพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมและต่อปีพ.ศ.คือปี 52 อันนี้เป็นตะกรุดเก่าที่หลวงพ่อเนี่ยปลูกเสกมาอย่างยาวนานและที่สำคัญเนี่ยใส่ ขอบก็คือพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วกันน้ำสำหรับใครที่ไปแขวนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าตะกรุดเนี่ยนะครับจะไปเปื้อนเหงื่อ สำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยที่ชื่นชอบเนี่ยสามารถเอาไปแขวนได้และผมมีความเชื่อว่าอย่างที่เราเคยได้ยินชื่อกันมาตะกรุดของหลวงพ่ออ๊อดเนี่ยเป็น ตะกรุดที่สามารถหยุดลูกปืนได้ ความเชื่อเหล่านั้นยังคงมีบรรจุอยู่ในพุทธคุณของ พระสมเด็จและตะกรุดปั๊มทั้งคู่นี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเมตตา แคล้วคลาด คงกระพัน ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ สมเด็จพร้อมตะกรุดคู่